เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนะ chichannel อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้มาอยู่ในเกมนอนสู้ผี อี พี ที่สี่นะครับ กลับมากันอีกแล้วนะ ก็คือ อี พี นี้เนี่ยผมจะแนะนำสองไอเทมนะผมปราบผีโดยที่ไม่ต้องรอ late game นะ คือจัดการผีได้แน่นอน เออ นี่ตอนแรกเราก็เข้ามาห้องเดิมเลยนะผมที่ผมชอบเข้านะเป็นห้องสี่เหลี่ยมขวามือนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันจะแย่งเตียงนอนผม มันต้องขึ้นไปข้างบนเลยนะเนี่ย เออ เราอัพเตียงก่อนนะ ก็คิดถึงกันไหมครับผมสำหรับอ่านอนสู้ผีนะ ผมไม่ได้แคสหลายวันเลย น้องๆ น่าจะแบบว่า โอ้โห พี่ไม่ทำสักที เออ ก็ตอนนี้นะผมเรารอนะผม ผีมันตีเพื่อนเราไปก่อนนะ ภาวนานะ อย่าให้ผีมาแบบว่าทำร้ายประตูเรานะ เพราะว่าต้นเกมถ้าเราเราแบบว่าโดนทำร้ายประตูนะผมเราจะเสียเปรียบมากๆเลยนะ
Okay.
โอเคตอนนี้เรารอห้าสิบบาทนะผมห้าสิบบาทเราจะไปอัพเตียงนะ โอเคนี่เออเราตอนนี้เราก็ไม่แบบชิวๆไปก่อนชิวๆไปก่อนน้องๆอืมไอ้ผีมันก็ให้มันตีเพื่อนเราไปก่อนนะเพื่อนต้องสังเวยชีวิตให้เราอยู่แล้ว <laughs> ให้เราอยู่รอดไงเออสังเวยไปเลยนะผมห้าคนเออเกมมาเล่นหกคนเอาให้หมดเลยเฮ้ยมันมาใกล้ๆเราแล้วว่ะหนึ่งร้อยบาทอัพเตียงไปครับอืมไม่ต้องรอรีรอนะผมเออตีไปตีไปผีตีไปตียาวๆไปเลยเอออัพประตูเราก็อัพประตูชิวๆไปเออชิวๆไปก็ไอเทมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันเป็นไอเทมอะไรนะเพราะว่าไอเทมเนี้ยเนี่ยมันต้อง combo กันสองชิ้นนะชิ้นหนึ่งนะผมผมจะใบ้คร่าวๆนะผมเอาไว้เอาไว้ตรึงเอาไว้ตรึงแล้วก็ชิ้นต่อไปนะผมเอาไว้ตีไกลอ่ายังไม่รู้ดิยังไม่รู้ดิหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะผมแต่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะผมใบ้ขนาดนี้ต้องรู้แล้วแหละคนที่เล่นเกมนี้มาเฮ้ยเพื่อนตายแล้วครับคนแรกไปหวันไปหวันไปหวันและคนแรกเออมาเหลือห้าคนเหลือห้าคนดูสิเราจะพิชิตผีได้ไหมไปอัพประตูอัพประตูไปครับอัพประตูอัพเตียงเอออัพประตูอัพเตียงนะผมรอนะรอนะประตูเนี่ยต่อไปเนี่ยเราต้องสร้างเอ่อสายฟ้านะเฮ้ยโอ้โหคนนี้ตายไปอีกแล้วทุกคนมันตายด้วยความไวแสงนะเดี๋ยวเราเอ่อรอดูสถานการณ์ก่อนนะเราจะอัพเตียงดีไหมนะเตียงมันใช้สี่ร้อยนะทุกคนปึ๊บเออเรารอเลยเรารออัพไอ้นี่เครื่องเล่นเกมเอาไว้ผลิตสายฟ้าอ่าเพราะว่าประตูเนี่ยพอเวลสูงๆเนี่ยมันผลิตสายฟ้าได้ง่ายเลยนะผมมันต้องใช้สายฟ้านะ
Okay.
มาละมาละเฮ้ยมันยังไม่มาหาเราอ่ะเพื่อนตายไปสามนะทุกคน จังหวะนี้อัพประตูไปครับอัพปาทูปาทู โอ้โหเพื่อนตายเฮ้ยเพื่อนตายเร็วไปเปล่าวัยรุ่นเหลือสองคนแล้ว งานเข้าแล้วทุกคน เหมือนผมจะแห้งว่ะตอนเนี้ยกลิ่นมันเริ่มมาว่ะกลิ่นแปลกๆอ่ะ เอออัพประตูแล้วครับผม เพื่อนตายไปสี่แล้วนะเหลือเพื่อนเราหนึ่งคนกับเราอีกหนึ่งคนนะ
Nope.
เราต้องเอออัพปืนละอัพปืนละอัพปืนไว้ก่อนนะ เผื่อผีมันมานะจะได้แบบว่ายิงได้เลยนะผม ไปปืนมาปืนมา ตอนนี้เราต้องแบบบริหารตังค์ดีๆแล้วนะเพราะว่าเหลือสองคนกับเพื่อนนะมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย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 ยังไม่มายังไม่มา อัพไปอัพไปปืนปืนปืน อ่า อัพให้มันเลเวลสูงๆเลยนะ ผมจะอัพไว้สี่กระบอกนะทุกคน ปืนเนี่ยผมจะใช้แค่สี่กระบอกนะสี่กระบอกก็เหลือเฟือแล้วทุกคน เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมไวนะผมไม่รอให้ผี late game แน่นอนเพราะว่าผี late game เนี่ย ตีแรงมากนะโอ้โห ป้อมปืนหรืออะไรวะน่ะ <laughs> มามามาสร้างไอ้สายฟ้านะสายฟ้าเครื่องเล่นเกมสายฟ้าก่อน เอาไว้ใช้เอ่อสร้างไอ้เนี่ยลูกแก้วนะผมลูกแก้วสายฟ้าป้องกันประตูนะแล้วก็เครื่องซ่อมเนาะอัตโนมัติเอ้า เพื่อนเราแตกเหลือเราคนเดียวแล้วทุกคนขาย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 ก่อนเลยขายก่อนเลยให้ไวให้ไวให้ไว เร็ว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  มาแล้วมันมาหาเราแล้วเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ผีต้องกลับไปรีนะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้ขายไป เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เพื่อนเราตายตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเอาของของเพื่อนมานะ เฮ้ยมาหาเราอีกแล้วมาละมาหาเราอีกแล้วเออนี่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  ขายไปขายไป ขายชิวๆไปทุกคน ขายชิวๆซ่อมชิวๆไป ไป เออ เฮ้ยมันตีไม่เข้าเห็นป่ะผมบอกแล้วเอาไว้อีกสักอันแล้วกันป้อมปืนไป แล้วก็สร้างลูกแก้วสายฟ้าแล้วก็ไอ้ที่ซ่อมอัตโนมัตินะทุกคนเอาไว้ยื้อประตูนะเพราะเราเหลือคนเดียวแล้ว ตอนนี้เนี่ยผีมันตีเราไม่เข้านะแต่ว่าถ้าเกิดตีไปเรื่อยๆเนี่ยเลเวลผีมันจะอัพเนาะ เราต้องบริหารดีๆนะอันนี้เราอัพเครื่องเล่นสายฟ้าไปก่อนนะจะได้ผลิตสายฟ้าเร็วๆนะ โอเคอัพไปอัพไป ค่อยๆอัพค่อยๆอัพ เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะแค่เดินผ่านก็เจ็บแล้วว่ะน้องๆมาดิ มาดิเรามีเครื่องซ่อมอ่ะเครื่องซ่อมอัตโนมัติอ่ะเออสร้างไว้สี่อันเลย อันนี้เราเอาออกมาสามอันก่อนแค่นี้ก็แบบว่า ตีไม่เข้าแล้วผีอ่ะ โอเคเราสร้างไอ้แร่มานะครับผม เอาไว้ผลิตทองนะ มา เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะเริ่มเจ็บนะน่ะ เออมาอีกอันนึงโอเคครบสี่อันแล้วนะ ช่วยกันซ่อมช่วยกันซ่อม เดี๋ยวเราสร้างทางด้านของเอ่อ อะไรดี รอดูก่อนนะรอดูก่อนนะ โอเคเราเอาแร่มาก่อนนะแร่ ปุ๊บ แร่อีกอันหนึ่งอ่า มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ก็มันเหลือเราคนเดียวไงมันก็ต้องมาถูกปะเออแต่ตอนนี้มันตีเราไม่เข้าแล้ว เออซ่อมไปซ่อมไป ตีอะไรอะผีผีน้อยผีน้อยกอยรักเออเราอัพอ่าสายฟ้ามานะผม ลาก่อนโชคดีโอ้โหเกือบตายนะเกือบตายนะ ไอเทมที่จะมาปราบผีนะครับผมใกล้แล้ว เดี๋ยวผมได้เมื่อไหร่ผมจัดแน่ผมบอกเลย ไอผีตัวนี้มันดื้อไงมันหนีเราอ่ะมันดื้อ มามามาเจอกันหน่อยดิ มาเจอกันหน่อยดิ ตู้เย็นมาก่อนเลยอ่ะสโลมาสโลผี เหตุผลอ่ะผมจะบอกเหตุผลอย่างหนึ่งนะ ทำไมผมถึงวางป้อมไกลๆนะผมเป็นบล็อกที่สามผีมันจะสตันป้อมเราไม่ได้นะอ่ะอันนี้เป็น trick trick หนึ่งเลยนะ อันนี้ผมเฉลย trick ให้แล้วนะ trick แรกเลยของวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราสร้างไอเทมก่อนนะผม เดี๋ยวนะหาไอเทมก่อน มาผมจะสร้างที่จับผีนะผม มาละที่จับผีที่จับผีตัวนี้เนี่ยเวลาผีหนีนะเดี๋ยวทุกคนสังเกตดีๆนะ เวลาผีหนีนะดูนะเลือดน้อยๆนะ มันจะต้องไปใช่ไหมอยู่นะฮึบนะมันจะจับไว้แล้วเราก็จะยิงฟรีทุกคนเห็นไหมมันเกือบตายเออแล้วเดี๋ยวอีกไอเทมหนึ่งอีกไอเทมหนึ่งนี่คือปราบมารแน่นอน เป็นสิ่งที่ต้องคู่กันนะผม หอไอเฟล เออไอเทมนี้นะผมหอไอเฟล ข้างบนเลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อ่าเราสร้างมานะผมไอเทมนี้เนี่ยมันจะทำให้ป้อมของเราเนี่ยยิงไกลขึ้นนะ พอเราจับผีใช่ไหมผีมันก็จะโดนยิงฟรีนะครับผม แล้วพอพอมันหลุดจากที่จับเนี่ยมันเราก็จะมีป้อมที่ยิงไกลมากขึ้นนะผมเวลาผีมันเหลือเลือดน้อยปิ่มๆเนี่ยมันโดนเรายิงตามแน่นอนนะผมทำให้เราจัดการผีได้นะ เป็นไงนี่ตายนะตายนะตายนะอุ้ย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 ตายไหมนะโอ้โหยังไม่ตายมันรอดไปได้ยังไงวัยรุ่นโคลัมเบียพิกเจอร์ ยังไงยังไง ตอนนี้เรา full แล้วนะเรา full แล้วนะของปราบผีนี่เรา full แล้วนะทุกคน เราอัพป้อมปืนนะผมจะได้ยิงแรงๆนะนี่นี่โอ้โหแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวตีก็ช้า ป้อมปืนเราก็ยิงแรงมันหนีไม่พ้นนะเนี่ยจับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับสองไอเทมที่ผมเอามาแนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ